ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สั่งเป็นม้วนวิดีโอนะครับ หนังเก่านะฮะ เกิดไม่ทันนะ ก็เลยซื้อมาสะสมดูเล่นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวแกะกล่องกันแล้วก่อนนะ ก็สั่งไปห้าม้วนนะครับ พี่เขาขายใน Shopee นะ ขายเป็นชุด ก็ไม่แพงครับ ร้อยห้าสิบกว่าบาทนี่แหละ ก็เดี๋ยวเอาออกจาก bubble ก่อนนะครับ ก็แกะ bubble ออกแล้วนะครับ ก็มาดูไล่นะฮะไอ้นี้ไม่เคยดูนะ เรื่องนี้ไม่เคยดู นี่ ที่ผมซื้อเพราะว่ามันนี่ครับ นี่คือไฮไลท์นะที่ผมซื้อ มันมีม้วน The Matrix นะ ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวม้วนข้างในดูกันอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เอามานะ ก็ม้วนนี้ยังอยู่ในซีลนะ ยังไม่แกะ อีกหน้าคุ้นๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูนะให้ดู ก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยังหาอยู่ได้นะครับ ก็บางม้วนก็ราคาแพงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์บางนั้นค่อนข้างแพงอยู่ ซื้อเก็บนะครับ เป็นความทรงจำนะ ก็ก็ประมาณนี้นะครับ